สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับ กลับเข้าสู่ช่องอารามนะครับช่องของครูอามเอง วันนี้นะครับในแบบฝึกหัดชุดที่ 1.3 นะครับจะเป็นเรื่องของ การหาตัวประกอบ เฉพาะนะครับนะโดยใช้ ความรู้เรื่องจำนวนเฉพาะมานะครับ ข้อ1นะโจทย์ให้หาคำตอบนะครับพร้อมกับ เขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างนะ ข้อ1นะครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ17ได้แก่ อะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้17ก็จะมี1คูณกับ17ใช่ไหมครับมีแค่นี้ นะเพราะฉะนั้นตัวประกอบทั้งหมดของ17ได้แก่1และ17นะครับมี2ตัว2จำนวนนะครับ เพราะนั้นขีดเครื่องหมายถูกนะว่า17เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเพราะว่ามีตัวประกอบเพียง2ตัว เขียนเหตุผลลงไปนะครับเพราะ มีตัวประกอบ เพียง2ตัวนะครับ นะมีตัวประกอบเพียง2จำนวนนะครับ คือ1และ17นะ1และตัวมันเองนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับตัวประกอบทั้งหมดของ26ได้แก่นะครับเราก็มาดูซิว่าจำนวนใดบ้างที่คูณกันแล้วได้26นะก็จะมี1คูณกับ26นะครับ2คูณกับ13ได้26นะลูก เพราะฉะนั้นนะตัวประกอบของ26ได้แก่นะครับ1 2 13และ26นะครับนะสรุปแล้วเป็นจำนวนเฉพาะไหม ไม่เป็นนะไม่เป็นนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่ามีตัวประกอบมากกว่า2จำนวนนะครับจึงสรุปได้ว่า26ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ นะครับเหตุผลเพราะว่ามีตัวประกอบมากกว่า2จำนวนนะครับ ต่อไปข้อ3นะครับตัวประกอบทั้งหมดของ33ได้แก่นะครับก็มาดูซิว่าจำนวนใดที่คูณกันแล้วได้33นะเอามาเขียนให้หมดนะครับ ก็จะมี1คูณกับ33 3คูณกับ11นะมาเขียนได้เลยนะครับมีแค่นี้ ตัวประกอบทั้งหมดของ33ได้แก่1 3 11และ33นะครับ สรุปว่าไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เหตุผลเพราะว่า มีตัวประกอบ มากกว่า2จำนวนนะครับเหตุผลเดิม นะถ้าเราสรุปว่าไม่เป็นจำนวนเฉพาะเราก็เขียนเลยเหตุผลเพราะว่ามีตัวประกอบมากกว่า2จำนวนจบนะครับ ต่อไปในข้อที่4นะลูกนะ ตัวประกอบทั้งหมดของ89ได้แก่นะครับ นะเรามาดูซิจำนวนใดบ้างที่คูณกันแล้วได้89นะครับถ้ามีแค่2จำนวนคือสรุปได้เลยว่าเป็นจำนวนเฉพาะนะลูก มาข้อนี้มี2จำนวนนะครับ คือ1และ89นะไม่มีจำนวนใดแล้วนะครับที่หาร89ลงตัวเพราะนั้นสรุปเลยว่าเป็นจำนวนเฉพาะ นะครับเพราะว่า มีตัวประกอบ เพียง2จำนวน นะลูกคือ1และ ตัวมันเองคือ89นะครับ นะจึงสรุปได้ว่า89เป็นจำนวนเฉพาะนะลูก มาดูนะครับต่อไปข้อ2ใหญ่นะลูก จงระบุจำนวนนับนะ ระบุจำนวนนับที่กำหนดนะครับเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่นะโดยเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในตารางพร้อมบอกเหตุผลนะครับ มาดูข้อ1นะลูกข้อ1โจทย์ให้มาเป็นนะ19ใช่ไหมครับจำนวนนับที่ให้มาคือ19นะ19ก็คือมี1คูณกับ19แค่นั้นนะครับ นั้นตอบเลยเป็นจำนวนเฉพาะนะลูกเหตุผลเหมือนข้อเมื่อกี้เลยที่เราเรียนนะตอบไปเลย มีตัวประกอบ เพียงกี่ตัวครับ มีตัวประกอบเพียง2จำนวน คือ1และ19แค่นี้นะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับจำนวนนับที่โจทย์ให้มาคือ21นะครับดูซิ นะมี1คูณกับ21แล้วก็มีคู่หนึ่ง3คูณกับอะไร3 7 21นะครับเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยนะลูกไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเขียนเครื่องหมายถูกตรงช่องไม่เป็น นะบอกเหตุผลลงไปนะครับ ไม่เป็นจำนวนเฉพาะเพราะเหตุใด เหมือนข้อ1เลยแล้วก็ตอบว่า มีตัวประกอบ มากกว่า2จำนวน นะครับเขียนให้ดีนะครับ ต่อไปข้อที่3นะครับจำนวนนับที่โจทย์ให้มาคือ59นะเราก็มาดูซิจำนวนใดบ้างที่คูณกันแล้วได้59ก็จะมี1คูณกับตัวมันเองใช่ไหมครับนะนอกจากนั้นก็ไม่มีแล้วนะตัวที่หาร59ลงตัว ตอบเลยว่าเป็นจำนวนเฉพาะนะครับเขียนเครื่องหมายถูกลงไปที่ช่องคำว่าเป็นนะครับ เหตุผล มีตัวประกอบเพียง2จำนวน คืออะไรครับ1กับตัวมันเอง1และ59ต่อไปข้อที่4นะครับโจทย์ให้มานะครับเป็นจำนวนนับตัว73นะก็จะมี1คูณกับ73ใช่ไหม นะแค่นั้นแหละนะครับ นะตอบเลยว่าเป็นจำนวนเฉพาะนะลูก เหตุผลเดิมนะครับ มีตัวประกอบ เพียง2จำนวน คือ1และ73แค่นี้แหละนะครับ ไหนพอได้ไหม ต่อไปข้อที่5นะครับจำนวน87นะ มี1คูณกับ87นะครับก็คือ1คูณกับตัวมันเอง ใช่ไหมอีกตัวอีกคู่หนึ่งนะครับก็จะเป็น3คูณกับ29นะครับตอบทันทีเลยว่าไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเหตุผลเพราะว่ามีตัวประกอบ มากกว่า2จำนวนนะครับ จึงสรุปได้ว่า87ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะว่ามีตัวประกอบมากกว่า2จำนวนนะครับ นะต่อไปนะครับข้อสุดท้ายนะอยู่ในหน้าที่9นะครับ โจทย์ถามว่า ให้เขียนจำนวนนับตั้งแต่1ถึง100นะครับมีจำนวนเฉพาะกี่จำนวนได้แก่จำนวนใดบ้างนะครับ นะเราก็มาเขียนนะครับว่า จำนวนเฉพาะ นะมีกี่จำนวนนะครับนับตั้งแต่1ถึง100นะความเคยบอกแล้วในคลิปที่แล้วนะครับว่า จำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง100นะครับมีทั้งหมด25จำนวน นะครับ นะมีจำนวนใดบ้างแล้วก็เดี๋ยวเขียน เป็นบรรทัดต่อไปเลยนะครับ เขียนพร้อมกันนะ มีทั้งหมด25จำนวน ได้แก่ เขียนตามไปเลยนะครับ2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 47 53 59 61 67 71 73 79 83 89และตัวสุดท้ายคือ97นะครับ จบนะครับในข้อที่3ใหญ่ นะแบบฝึกหัดชุดที่ 1.3 นะครับมีทั้งหมด3ข้อ นะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครูอาร์มนะครับก็เข้าไปกดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ มีการแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับ นะเดี๋ยวครั้งหน้าก็มาพบกับแบบฝึกหัดชุดที่ 1.4 นะครับ สำหรับวันนี้ครูอาร์มต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ